ครับสวัสดีครับผมไพศาลเดชกาญจนา อายุหกสิบสองปี ป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น มาตั้งแต่เดือนมีนาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก่อนเริ่มแรกเนี่ยที่จะเป็น อาการเนี่ยก็คือมีอาการชา เดินแล้วชาลงขาเดินเดินนานๆแล้วก็เดินไม่ได้แล้วแล้วพออยู่ต่อไปปั๊บเดินไม่ได้เลย ล้าวลงขาปวดล้าวลงขาสะโพกขาเดินไม่ได้ ทั้งสองข้างเกิดการชารักษามาเป็นเวลาปี เกือบสองปีแล้วก็ยังไม่หาย ก็กินแต่ยา กินยาทุกวันแก้ปวดแก้เจ็บขามันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนเนี่ยได้มานำเครื่อง Hang Up ให้ใช้ก็ลองมาใช้ดูพอใช้ได้สองวันอาการปวดก้นกบเริ่มบรรเทาลงเริ่มยืนได้ค่อยๆเริ่มยืนได้ปัจจุบันนี้ใช้มาสองอาทิตย์ เหลืออาการปวดสะโพกอยู่ แต่เริ่มเริ่มจะใช้สามขาเนี่ยยืนตรงได้แล้ว ก็เครื่องนี้ก็ใช้ได้ดีมากกำลังทดลองอยู่ว่า ใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย จะพัฒนาไปทำให้เราเดินได้ดียิ่งขึ้นหรือไม่แต่ช่วงนี้ซึ่งใช้มาแล้วตอนนี้ยืนตรงได้แล้ว จากที่เดินไม่ได้เลยคลาน แล้วก็นอนอยู่กับที่นอนติดเตียงอย่างเดียว นอนก็ปวดพลิกไปพลิกมาก็ปวด แต่ปัจจุบันเนี่ยพอเริ่มใช้ แค่ใช้แค่สองวันแรกเนี่ยอาการปวดตรงก้นกบมันจะหายไป เหลือแต่อาการปวดสะโพกที่เป็นเส้นร้าวลงขาเนี่ยก็ยังขัดขัดอยู่ พอใช้มาแค่สองอาทิตย์เนี่ยผมเริ่มยืนได้ยืนได้ใช้ไม้เท้าได้ เริ่มยืนยืนตัวตรงได้แล้วก็ใช้ไม้เท้าอย่างนี้ได้ จากที่เดินไม่ได้เลยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขยับได้ ใช้แค่สองอาทิตย์นะฮะซึ่ง ก็เริ่มเริ่มเริ่มขยับได้เริ่มเดิน ใช้ไม้เท้าได้ จากที่เราเดินไม่ได้เลย นอนอยู่กับเตียง ตอนแรก ตอนแรกก็ขึ้นลำบากตอนนี้ก็ยังชั่วนะขามีกำลัง
อืม
ขามีกำลังขึ้นแล้วก็ดีดตัวขึ้นได้ เนี่ย เราก็ทำ เมื่อก่อนนี้ขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ปวดหลัง
โอ
พอ้ใช้ไปสองวันทำได้ ตัวคล่องตัวขึ้น
อืม
อันนี้ใช้แค่สองวันอาการปวดก้นหาย
โอ้
ตรงก้นกบ
ค่ะ
ที่ต่อ แอล แอล ห้า เอส หนึ่ง
อืม
ตอนนั้นปวดนอนไม่ได้เลย นอนแล้วทรมานนอนไม่หลับทั้งคืนพอปวดแล้วก็สะดุ้งตื่น ปวดสะดุ้งตื่นแล้วก็ล้าวลงขาขาก็กระตุกกระตุก
อืม
นอนไม่ได้เลย พอใช้ที่สองวัน
ตอนตอนนี้ไม่กระตุกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ไม่กระตุกแล้ว
ไม่กระตุก
แล้วก็ทำอย่างที่คุณกมลวรรณแนะนำอ่ะ
ค่ะ
เอาข้างที่ปวดนอน ขึ้นลงขึ้นทับหมอนข้างไว้
อ๋ออย่านอนทับข้างที่ปวดเนาะ
อ่าไม่นอนครับข้างที่ปวด
อ๋อค่ะ
ก็ค่อยชั่วขึ้น
ค่ะ
อันเนี้ย
ค่ะ
พอเราทำได้เนี่ยมันก็ balance แล้วหายใจเข้าออกเข้าออก ประมาณห้าครั้ง หายใจแรงๆเข้าออกนะห้าครั้ง แล้วก็ หงายไป เนี่ยหายใจแรงๆ แล้วก็ขึ้น ขึ้นมา แล้วหายใจ ทำอย่างเงี้ยประมาณห้าครั้ง เช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
ก็ช่วยได้
ค่ะ
อ่าใหม่ๆก็ ทำก็ เจ็บนิดหน่อย ก็พอใช้วันที่สองที่สามเนี่ยมันก็หายไป
อืมแบบเส้นเริ่มคลายเหรอ
ตอนนี้อาการที่ กระดูกสันหลังเนี่ยหาย
อ๋อ
กระดูกสันหลังหายไปแล้วเหลือแต่ไอ้เส้นที่มาทับตรงสะโพกเนี่ยที่มันลงตรงเนี้ย กำลังกำลังยืดกำลังที่ว่าทำทำให้มันหาย บางทีเราทำท่านี้ พอหายใจเสร็จปั๊บเราก็ยกก้นขึ้นยกก้นขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มหายปวดไป
ค่ะ
ทำเนี่ยแอนขึ้นแอนขึ้นเนี่ยนะฮะห้าครั้ง
ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วเราก็ เอาหัวทิ่มลง เราหายใจห้าครั้งแล้วเราก็ทำแอนขึ้นอย่างเงี้ยฮะห้าครั้งเนี่ยกล้ามเนื้อขากับไอ้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อสันหลังเนี่ย มันก็ทำให้เอ่อ
ค่ะ
ประคับประคองกระดูกเราได้ดี
อืม
จากที่ตัวอ่อนไปอ่อนมานะฮะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อหลังไม่มีแรง
อืม
ตอนนี้ก็เดินได้
ค่ะ
ยืดตัวตรงได้ แล้วก็พยายาม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเสียว เสียวตรงเส้นตรงเนี้ยกับก้นกบเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
เราก็พยายามทำท่านี้
อืม
เนี่ย มันจะเสียวหน่อยแต่ทนเอา
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้มันจะเงยอย่างนี้มันจะเสียวหลัง
อืม
ปกติจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยอาการเสียวเริ่มน้อยลง
อ๋อ
เราพยายามพยายามทนกับมันเนี่ย อาการเสียวเมื่อก่อนนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลย
อืม
เงยขึ้นเนี่ยปวดปวดทรมาน
อ๋อค่ะ
ตอนเนี้ย
อันนี้ดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ประมาณสองอาทิตย์
สอง สองอาทิตย์ สองอาทิตย์มาเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นตอนแรกขาขวายกไม่ได้เลย
โอ้
ขาขวาเนี่ยเวลายก ยกเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
พอมาใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ยขาเนี่ย
อ๋อแล้วระบบขับถ่ายระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างคะ
อ่าขา ขายกได้แล้ว
อ๋อค่ะยกได้แล้ว
อ่าเมื่อก่อนนี่ขาเนี่ยแล้วต้องยกเอาจับขานี่เข้าไป
อ๋อ
จับเอาขานี่ยกยกงี้ต้องใช้มือใช้มือช่วย
ตอนนี้ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
อ๋อตอนนี้ยกยกได้
อ่ามันดีขึ้นแค่สองอาทิตย์นะ
ค่ะ อ๋อ
มันก็เห็นผลเนี่ยขามันก็ดีขึ้น
ค่ะ แต่ขายุบลง
แต่ว่า
อ๋อ
ก้นก้นยังปวดเสียวๆหน่อยๆอ่าแล้วก็เมื่อก่อนที่ขาบวม
อืม อ๋อ ค่ะ
ขาก็ไม่บวม
อ๋อ
คือเป็นตอนหน้าขาข้างนี้ถ้าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยชา
ชา
แล้วขนหน้าแข้งไม่หายเกลี้ยงเลย
อืม
คล้ายๆประสาทมันไม่ทำงาน
ค่ะ
ขนหน้าแข้งหายหมดเลยตอนนี้ขนหน้าแข้งขึ้นแล้ว
อ๋อ
ประสาทข้างนี้ทำงานแล้ว
อืมแล้วระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น
ค่ะ
สมัยก่อนนี่ขับถ่ายไม่ได้ท้องผูก
อ๋อค่ะ
ท้องผูกหนักเลยแต่พอใช้ไปแล้วเนี่ย
อืม
เอ่ออุจจาระก็ค่อยจะชั่ว
แล้วทานคลอโรฟิลเป็นยังไงบ้างคะ
ทานโคลอฟีนด้วย
อ๋อ
ที่คุณกมลวันแนะนำมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
โคลอฟีนก็ดีมาก
อ๋อ
กินแล้วก็สบายแล้วก็
ค่ะ
ลม
ค่ะ
ลมเนี่ยถ่ายดีมากลมต้องออก
ลมออก
เมื่อก่อนนี้ลมมันอั้นแล้วมันก็ไปปวด
แต่ดูสีหน้าดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
<laughs> แล้วหน้าแดงขึ้นไหม เนาะ
ดีขึ้นเยอะ
อืม
เพียงเพียงแค่คุณกมลวันมาอาทิตย์ที่แล้วที่ทานโคลอฟีน
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เราใช้มาสองอาทิตย์ก่อนคุณกมลวันมาสองอาทิตย์
อ่าอ่า อ่าแต่เหมือนดูหน้าเหมือนมีสีเลือดเหมือน
เนี่ยขามันมีแรงยกแรงได้
อ๋อ ตอนนั้นมายังยกไม่ค่อยได้เนาะ
จากที่มันขา ขามันลากไปอย่างเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
ขาลากเดินไม่ได้แล้วก็
ค่ะ
ใช้ walker เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยเงยไม่ได้หลังค่อมอ่ะ
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
พอเกยปั๊บเนี่ยมันจะปวดปวดตรงนี้มาก
ค่ะ อ๋อแต่แต่เส้นแต่เส้นนี้จะหายทีหลัง
ปวดนะ อ่า
เพราะว่าเพราะว่ามันออกมาจากตรง แอล ห้า เอส หนึ่ง
ใช่
เส้นนั้นมันจะอยู่ล่างสุดของกระดูกเอว
เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ปวดหมด
ค่ะ ค่ะ
ปวดหมดเส้นที่มันผ่านเนี่ยนะฮะกดไม่ได้กดแล้วปวด
อ๋อคือคือคือจุดจุดจุดที่ยังปวดอยู่เนี่ย
อันนี้หาย เหลือเหลือตรงตรง ตรง
มันมันจะเป็น
เขาเรียกสลักเพชรหรืออะไรตรงเนี้ย
ประมาณนั้นค่ะ
อ่าเนี่ยตรงนี้จุดเดียว
ตรงนั้นจะเป็นจุดที่หายทีหลังเพราะว่ามันอยู่ใกล้จุดที่โดนกดทับ
อ่า ใช่เพราะเพราะพฤติกรรมผมเนี่ยคือนั่งทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นอนดึกนั่งทำงานทุกวันทุกวันแล้วก็ทานจนอ้วน
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็ไปกดทับเส้นประสาทเนี่ย
ใช่ใช่มันจะทับตรง
พอมันเป็นเนี่ยเราไม่รู้ตัวมันเริ่มจากการชาชาครึ่งตัวเลยพอยืนนานๆจะชาครึ่งตัว
อ๋อ ค่ะ
ไปเดินห้างเนี่ยตอนแรกก็เดินได้ตอนหลังเดินเดินไปต้องนั่งลง
โอ้
หลังจากนั่งลงแล้วตอนหลังเดินไม่ได้เลย
ค่ะค่ะ
เนี่ยนอนอยู่ติดเตียงเนี่ยทรุดลงแล้วก็นอนทรมาน
แล้วแล้วน้ำมันมะกอกนี่เริ่มทานยังคะ
ยังฮะรอรอคุณวันเนี่ยวันนี้
ยังค่ะ
<laughs> ว่าจะแนะนำว่าไอ้ยี่ห้อนี้ใช้ได้ไหม
ได้ได้อยู่
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวเราทานตะกันถ่ายตะกันอีกทีหนึง
ครับ ฮะ
ถ้าตะกันออกก็
ครับ
จะดีขึ้นเยอะให้ให้น้ำหนักลงด้วย
คือน้ำหนักผมมันเยอะเนี่ยพุงใหญ่พุงใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยช่วยได้เยอะตอนแรกนี่นอน
ค่ะ ค่ะ
เอาซื้อไอ้ที่นอนลมมาก็แล้วอะไรแล้วนี่
ค่ะ
ไม่ได้นอนก็ไม่ได้มันไม่หายปวด
อืมมันปวดลึกๆข้างในเนาะ
ปวดเนี่ยนอนพลิกตรงนี้ไม่ได้เลยนอนพลิกแล้วปวด
ค่ะ อ๋อ
และอาการที่ปวดเนี่ยมันก็ไปมีผลว่าที่เรานอนไม่หลับทั้งคืนเนี่ยขามันจะกระตุกพอกระตุกเราก็รู้สึกตัว
ค่ะ
พอพลิกเจ็บเราก็รู้สึกตัวเพราะนั้น นอนไม่ได้ทั้งคืนนอนโถทรมานมาเป็นปีอะ
อืม อืมค่ะ
เกือบสองปีแล้วเป็นอย่างนี้นะ
เกือบสองปีโอ้
เกือบสองปีเลยเนี่ยเพิ่งจะมาได้นอนเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งจะได้นอนเนี่ยสักพักหนึ่งนะ
อืม
หลังจากที่ใช้ใช้อันนี้มา
ค่ะ
เนี่ยอาทิตย์หลังจากอาทิตย์ที่แล้วมาพอคุณกมลวันมาเนี่ย
ค่ะ
พอให้ให้ให้นอน ถูกที่ด้วย
ถูกท่าเนาะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ค่อยยังชั่วแล้ว
อืม
นอนหลับแล้ว ตอนนี้นอนหลับเมื่อก่อนต้องใช้ยานอนหลับ
มันค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช้ยานอนหลับ
อ๋อ อืมก็ลด
เพราะปกติก็ไม่อยากใช้ยานอนหลับ
พวกยาแก้ปวดอะไรก็
ยาแก้ปวดก็ทานตามที่หมอสั่งไป
ไม่ อ๋ออ๋อโอเค
พยายามซอฟๆไปก่อน
ค่ะค่ะได้
ก็พยายามลดมัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็ลดเหลือเหลือแต่ ยา แก้อักเสบ
ยาอักเสบอ๋อโอเคพยายามลดยาแก้ปวดถ้าเราไม่ปวดนะ
นะฮะ ฮะ เนี่ยหมอให้ไอ้อะไรอะ
ค่ะ
ยาแก้ปวดมาผมไม่กินเนี่ยยายังเหลือ
งั้นเดี๋ยวลองดูอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะดีขึ้นเยอะ
ฮะ แต่เนี่ยถ้าเราขยันทำนะฮะ
ขึ้น ค่ะ
ผมทำเช้ากลางวันเย็นน่ะ
อ๋อค่ะ
มันก็โอเค
ได้
จากเมื่อก่อนเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้เจ็บปวดหมด